สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุทุกคนมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วกับการกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะคะ หลังจากหายไปแบบโดนเป็นเดือนเนาะพี่น้อง เพราะอะไร เพราะก้าต้องทำงานให้วงครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายบ่ได้หายไปไสเด้อบ่ได้หายไปไสนี่ก็เพิ่งมางานเมื่อวานนี่มื้อแรกสวัสดีค่ะ นี่ก็เพิ่งมางานเมื่อวานงานแรกครับ เพราะว่า กลับไปทำชุดทำหยังเฮ็ดโชว์ศรีสะเกษชุดโชว์ศรีสะเกษมาครับ ก็เลยเพิ่งได้มางานนำหมู่หมู่ออกงานไป2-3งานแล้วเจ้าของเพิ่งได้กลับมาเต้นเมื่อคืนมื้อแรกครับที่หมอชิต ขอบคุณกำลังใจเด้อขอบคุณทุกคนที่ถามไถ่ทุกคนที่คิดฮอดนะครับ นี่กลับมาแล้วบรรยากาศการถ่ายคลิปอย่าเพิ่งหนีจากไปไสเด้อพี่น้อง FC ทั้งหลาย นี่เจ๊ปอก็ยังอยู่นะคะ เจ๊ปอก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มีแต่คนสาคนลือเนาะว่าลงอุ๊ย
ตาเราติดตาคือ
เออคนสาคนลือ ครูปอลงแล้วเหรอครูปอหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะคะพวกเราไม่ได้หายไปไหนนะคะพวกเรา ทำงานนะคะ ปล่อยไฟแล้ว เปิดไฟแล้วค่ะ กลับมาแล้วนี่กลับมาก็เมื่อกี้ก็ไปหาอาน้องนะคะอาน้องมานะ ว่าน้องไปครูไก่พาน้องไปหาหมออยู่พะนะ ครูไก่พาน้องไปหาหมอน้องน่าจะไข้ขึ้นเพราะว่ามื้อก่อนถามน้องอยู่เดะไปฉีดยามาก็ว่าดีขึ้นแล้ว ก็นึกว่าจะเซาแล้วมามื้อนี้เพิ่นก็กลับไปนั่งรถแล้วมั้งครับมันเจอแอร์เจอหยังน้องก็เลยไข้ขึ้นอีกรอบหนึ่ง นี่ ล็อกก็ยังกำลังจัดของให้น้อง แผนกขนก็เตรียมของแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมแล้ว เสียบขนไว้แล้วเดะ แต่เอาไว้บนรถเนี่ยปีนี้เรามีรถนะครับ เอาของไว้บนรถ แผนกขนก็กำลังเสียบขนครับพี่น้อง โอ๊ยหม้องอาบน้ำเราคืออยู่ไกลแท้มื้อนี้ โอ้พู้นหม้องอาบน้ำอยู่พู้น ไกลเนาะปีน ทีมเวทีก็กำลังเร่งแล้วครับ เวทีก็เสร็จแล้วครับ ประมาณ 80% แล้ว เหลือคานฟงคานไฟเอาขึ้น เจ้าไปนั่งไสบัดนี้ ไปนั่งเต็นท์บ่
ไปนั่งข้างรถเขาซื้อเต็นท์ไปคุ้มข้างรถ
ก็นั่งรถเลยแม่นบ่บัดนี้
ฝนตกเก็บของขึ้นรถเด็กน้อยไม่หมองนั่งตนจับ
เอออีตนเด็กน้อยอยู่เวลาเด็กน้อยนั่งข้างนอก
อีกอย่างหนึ่งข้อยเอนหลังบ่ได้มันไกล ปวดหลัง
ดีแล้วล่ะ จะได้เด็กน้อยจะได้มีที่นั่งนะคะ ต่อไปนี้ ไฮ เป็นไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ไคแน่อยู่ค่ะ เมื่อย
น้องเหยียบให้ลูกชิ้นนะคะ
เมื่อยแน่
แต่น้องก็สู้
สู้ค่ะพุ่นน่ะแต่ก็ไคแน่ล่ะเพิ่งเบิดยาบ่หลายบาทแล้วล่ะค่ะ
สู้ชีวิตบักคัก เป็นจั่งใดแหน่
บวมแต่ว่านี่เซาบวมแล้วเดะนี่
บวม เออ มื้อนี้ไคแหน่ไป
ไคแน่แล้วค่ะนั่นเด้ โอ้โอ้โอ้ไฟหยังคือเหลื่อม
มันเหยียบหม้องใดอะ
ทางใต้พี่ไอ้ก้า
บ่
แทงเขาจั่งซี้เลยประมาณพี้ล่ะ
โอ๊ย โอ๊ย เกินจริง
บ่เกินจริงติ
เออบ่
ก็จั่งซี้แทง
ชีวิตเหลือบ่ฮอดแล้วล่ะ
ประมาณส่ำนี้ล่ะแทงเข้าพวกนี้ก็เลยบวมก็สู้เต้นคุมื้อ
สู้ เออ สู้ไปเราเฮ็ดจั่งใด
ญ้อนได้มาแล้วก็เสียดาย
เสียดายเนาะ คันสิขาดงานก็ดีเนาะเสียดายเงิน
แม่น เสียดายอีหลี
อุตส่าห์ว่าได้มา อั่น ออกเฮ็ดงานเฮ็ดเงินหาเงินแล้วก็ดี
ก็เลยเอาสู้สู้มันไปถ้ามันได้ตัดก็ให้มันตัด
<laughs>
แต่มันบวมญ้อนเบาหวานหรือหยังบุ
เอ้า นั่น
ข้อยก็งงอะล่ะจักเป็นเบาหวานหรือจั่งใด
ต้องไปตรวจเปล่านี่
จักบ่อยากไปย้านได้พ้อ
<laughs>
ย้านพ้อว่าเจ้าของเป็นเบาหวาน
<laughs> พี่แอน อย่ามาลูกชิ้นย้านเป็นเบาหวานย้านได้ตัดขา <laughs> ก็เลยบ่ไปตรวจ
คันไปหาหมอหมอก็สิว่าเป็นเบาหวานได้ตัดขาอีกล่ะ
<laughs>
ข้อยเครียด ก็เลยกินยา กินข้าวแล้วบ่ไอ้ก้า
อั่น แวะตลาดไปกินนำกันไป
จ้า
ได้ทอดปลากับแจ่วกับลวกผัก
กินแล้ว กินกับทอดหมูข้อยว่า
บ่
ทอดหมูอั่นคุณแม่ร้านข้างข้าง
อ๋อ
50 บาทแล้ว
ว่าอยากกินอั่นแกงเห็ดเลาอยู่ แกงเห็ดเลา the best อยู่นัวอยู่
ข้อยก็เอาแกงเห็ดนำเลานั่นล่ะแกงเห็ดอั่น
โอ๊ย
บ่ใส่ปลาแดก แกงเห็ดบ่ใส่ปลาแดก
มันสิมาสิแซ่บ
เอาก็กินอะพอยาเขาว่าใส่ปลาแดกมันย้านมันผิดย้านมันคะลำแล้วต้องคะลำคุมื้อนี้คะลำไก่คะลำหยัง
อ๋อ คะลำกิน
ปานแม่ลูกอ่อนพู้นนะเดี๋ยวนี้
ตอนนี้บรรยากาศก็ดีเนาะรินน่าจะแบบนี้ทั้งคืนแหละ
ดีค่ะดีมาก แมน
ปล่อยๆบ่ได้ถือว่ารินแรงเด้อค่ะปล่อยๆ
พอดีบ่ได้เต้นเมื่อย
อืม
พอดีเต้นม่วนแล้วข่อยว่ามันคึมๆ
เออส่ำนี้พอดีเต้นม่วนบ่เมื่อยบ่หยังแต่ก็สิแอบอ้าวแหน่จักหน่อย
บอกมันเอาแน่นอนล่ะ
ไอ้กาญเลาไปนั่ง อั่น เต็นท์ข้างนอก ซุมเด็กน้อยเขาก็เลยมีหม้องนั่งแล้วเขาให้เด็กเลาให้เด็กน้อยไปอั่น
การใช่บ่
นั่งในเต็นท์เออ ตาอีโตนเขาอยู่เขานั่งข้างนอก
แม่นอยู่
เอาไปหากินข้าวกันทางนี้แวะมาเด้อมาเด้อ
จ้า จ้า
เด้อค่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันเปไผนี่ กับข้าวเราอันนี้นะคะ ได้ปลาทอดปลาหยัง
ไข่โมยังมันกินข้าวอยู่มันไปอาบน้ำแล้วไปซื้อน้ำแล้วไปเอ้า
เหม็นหยังอะ
เงินมา
เงินอยู่ในกระเป๋าพู้นแหล้วบ่ได้พายกระเป๋า เนี่ยครับพวกเรากลับมาแล้วนะคะกลับมาทำงานแล้วจั่งใดก็ จะกลับมาถ่ายคลิปแล้วนะครับอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งฟ้าวจากไปไสเด้อจ้าก็จั่งใดก็กดติดตามกดหยังคือเก่าให้แหน่เด้อจ้าเพราะว่าก็ เนาะ เรามาทำงานให้วงเราก็เลยไม่มีเวลาถ่ายเนาะเฮ็ดชุดเฮ็ดหัวเฮ็ดอุปกรณ์โชว์ต่างๆเมื่อคืนโชว์ศรีสะเกษก็เพิ่งได้ขึ้นวันแรกนะครับเพราะว่าเราก็ไปเร่งช่วยทำชุดทำอุปกรณ์ต่างๆ กับโชว์ ลำเพลิน10คู่ผู้ชายก็เพิ่งได้ขึ้น ใส่ชุดหลากสีเมื่อคืนนี้เนาะครับ เอาจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเข้ามาก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อจ้าเข้าเบิ่งให้แหน่เด้อไปแล้วบ๊ายบาย